ท้องฟ้าเหนือกรุงเทพในเช้าวันนั้นเต็มไปด้วยเมฆสีเทาหนักอึ้ง เสียงข่าวจากวิทยุดังแผ่วในร้านกาแฟเล็กๆริมถนนสุขุมวิท ชายหนุ่มชื่อกิติหยุดช้อนกาแฟกลางอากาศ เสียงผู้ประกาศพูดถึงการบุกโจมตีอัฟกานิสถานและการปฏิบัติการอนาคอนด้าในปี สองพันสอง หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นทันที ภาพในโทรทัศน์จอเก่ากระพริบเป็นภาพทหารอเมริกันพร้อมอาวุธหนัก เสียงปืนกลที่บันทึกไว้ดังแทรกเข้ามาเหมือนอยู่ใกล้หู กิติรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้าสั่นไหวแม้จะนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ในกรุงเทพ ผู้คนรอบข้างหยุดสนทนาทุกสายตาจับจ้องไปที่จอเดียวกัน เสียงแก้วกาแฟกระทบโต๊ะดังเบาๆแต่ชัดเจนเกินกว่าปกติ กลิ่นควันบุหรี่ผสมกับกลิ่นกาแฟกลับทำให้เขารู้สึกอึดอัดจนหายใจติดขัด เหงื่อซึมออกมาตามขมับแม้แอร์ในร้านจะทำงานเต็มกำลัง เขานึกถึงเพื่อนคนหนึ่งที่ไปเรียนต่อที่อัฟกานิสถานก่อนสงครามปะทุ ความคิดแล่นวูบเหมือนสายฟ้า ในใจเขาเกิดคำถามว่าโลกที่เขารู้จักกำลังเปลี่ยนไปตลอดกาลหรือไม่ เสียงข่าวรายงานถึงการโจมตีทางอากาศอย่างหนักและการล้อมปราบที่หุบเขา กิติรู้สึกว่าราวกับเสียงระเบิดดังก้องอยู่ในอกตัวเอง ริมฝีปากแห้งผากแต่เขาไม่ยกแก้วน้ำขึ้นดื่ม มือที่สั่นเล็กน้อยกำแน่นจนข้อนิ้วขาวซีด ดวงตาของเขาไม่อาจละไปจากภาพในจอ ทุกวินาทีเหมือนถูกยืดออก เงียบงันในร้านกลายเป็นเสียงกดดันที่ก้องในโสตประสาท และทันใดนั้นภาพทหารที่แบกร่างผู้บาดเจ็บก็ปรากฏขึ้นบนจอ เลือดที่ไหลอมกับเสียงกรีดร้องในคลิปทำให้เขารู้สึกเหมือนอากาศในร้านหายไปทันที ลมหายใจของกิติขาดห้วงเหมือนถูกบีบรัดจากภายใน เสียงร้องนั้นดังแทรกในโสตประสาทจนหัวใจสั่นสะท้าน เขาหันมองผู้คนรอบข้างบางคนเอามือปิดปากบางคนเบือนหน้าหนี สายตาของเด็กชายที่นั่งโต๊ะข้างๆเต็มไปด้วยความงุนงงและหวาดกลัว ไฟจากหน้าจอส่องแสงสว่างวาวสะท้อนในดวงตาของทุกคน กิติรู้สึกได้ถึงกลิ่นเหล็กร้อนๆที่ไม่ได้อยู่จริงในร้านแต่เหมือนลอยมาพร้อมกับภาพ เสียงสัญญาณเตือนในคลิปดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง เหมือนเขากำลังนั่งอยู่กลางสนามรบไม่ใช่ในกรุงเทพ มือที่กำแน่นเริ่มสั่นแรงจนช้อนตกกระแทกพื้น เสียงดังแหลมของโลหะก้องสะท้อนในหัว หัวใจเต้นแรงจนเขาได้ยินเหมือนกลองศึกในอก ความเงียบถูกทำลายด้วยเสียงผู้หญิงในร้านที่ร้องเบาๆ เสียงนั้นทำให้บรรยากาศยิ่งอึมครึมและหนักหน่วง ดวงตาของกิติเบิกกว้างเมื่อภาพต่อไปคือเฮลิคอปเตอร์ที่ถูกไฟลุกกลืนกลางหุบเขา เปลวไฟพวยพุ่งพุ่งเหมือนจะทะลุออกจากจอ เขารู้สึกว่าความร้อนแผดเผาเข้ามาใกล้ และในวินาทีนั้นเองเขารู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่เพียงผู้ชมแต่เหมือนถูกดึงเข้าไปในสงครามที่ไม่มีทางหลบหนี กิติหลับตาลงเพียงชั่วครู่แต่ภาพไฟและเสียงระเบิดยังคงตามหลอกหลอน ความมืดที่ปิดเปลือกตากลับไม่ใช่ความสงบแต่เป็นเงาทึบที่แฝงด้วยเสียงกรีดร้อง เขารีบลืมตาออกมาอีกครั้งเหงื่อหยดลงจากขมับเปื้อนแก้ม กล้ามเนื้อขาเกร็งแน่นเหมือนพร้อมจะลุกวิ่งหนีออกจากร้าน แต่ร่างกายกลับแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้กับเก้าอี้ ในจอโทรทัศน์ผู้สื่อข่าวยืนท่ามกลางควันไฟสีดำหนาทึบ เสียงรายงานสั่นสะท้านผสมกับเสียงเครื่องบินรบที่แล่นผ่าน ดวงตาของกิติสะท้อนเปลวไฟจนแสบตา เขารู้สึกถึงรสขมของเหล็กในลำคอเหมือนควันจากสงครามเล็ดลอดเข้ามาในปอด หัวใจเต้นผิดจังหวะจนทุกจังหวะเหมือนจะหยุดลงกลางอากาศ สายตาของเขาสั่นไหวจนภาพตรงหน้าพร่าเลือน เสียงกระซิบของคนรอบข้างกลายเป็นเสียงลึกลับฟังไม่ออกว่าพูดภาษาใด บรรยากาศภายในร้านค่อยๆกลายเป็นเหมือนห้องมืดที่เต็มไปด้วยเงาของสงคราม กิติยกมือขึ้นกุมศีรษะแต่ภาพไฟและเลือดยังสว่างวาบอยู่ข้างใน และทันใดนั้นเสียงระเบิดที่ดังขึ้นอีกครั้งในรายงานสดก็เหมือนระเบิดขึ้นในใจเขาเอง เสียงระเบิดนั้นดังก้องอยู่ในอกจนเขาสะดุ้งเฮือก ดวงตาของกิติพร่าไหวเหมือนโลกทั้งใบสั่นสะเทือน ภาพหน้าจอกลายเป็นเพียงแสงกระพริบสีแดงสลับดำ ในหูเขามีแต่เสียงหวีดสูงยาวเหมือนเสียงระเบิดยังคงก้องสะท้อนไม่ยอมหาย ร่างกายของเขาเย็นเฉียบแต่ในอกกลับร้อนวูบเหมือนมีไฟลามอยู่ข้างใน มือที่สั่นเทาเอื้อมคว้าโต๊ะเพื่อพยุงตัวแต่กลับผลักแก้วกาแฟล้มแตกเสียงดัง ผู้คนรอบข้างสะดุ้งเฮือกมองเขาด้วยสายตาตกใจ เขาพยายามอ้าปากจะพูดแต่ลมหายใจติดขัดเหมือนมีเถ้าควันปกคลุมลำคอ ดวงตาเบิกกว้างจับจ้องไปที่หน้าจออีกครั้ง ภาพทหารอุ้มเด็กหญิงที่มีเลือดเปรอะเสื้อปรากฏชัด เสียงร้องไห้แผ่วเบานั้นเหมือนเล็ดลอดออกมาจากลำโพงตรงเข้าหูเขาโดยตรง กิติรู้สึกเหมือนเสียงนั้นดังอยู่ในหัวใจไม่ใช่แค่ในอากาศ เขาก้มหน้าลงหอบหายใจแรงจนหน้าอกยกขึ้นลงถี่รัว บรรยากาศรอบตัวกลายเป็นความกดดันที่หนักอึ้งจนแทบระเบิดออกมาเอง เขายกมือกุมอกแน่นรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบอัดจนแทบแตกสลาย ลมหายใจร้อนแรงปะทะออกมาแต่ร่างกายกลับหนาวสั่น สายตายังคงจ้องภาพในจอที่สลับระหว่างควันไฟเศษซากและเสียงกรีดร้อง ทุกสิ่งที่เห็นเหมือนยิ่งตอกย้ำว่าความโหดร้ายไม่ได้อยู่ไกลแต่กำลังบุกเข้ามาในจิตใจ เสียงช้อนที่ใครบางคนทำตกลงกับพื้นดังก้องเหมือนระเบิดอีกลูก เขาสะดุ้งเฮือกเลือดในกายไหลวูบขึ้นสู่ศีรษะ ผู้คนรอบร้านเริ่มพูดคุยเสียงสับสนบางคนปิดหูบางคนลุกเดินหนี แต่กิตินั่งนิ่งร่างแข็งเหมือนรูปปั้นที่ถูกหล่อด้วยความหวาดหวั่น ความรู้สึกถูกบีบจากทุกด้านทั้งเสียงภาพและกลิ่นจนแทบจะขาดใจ และในห้วงวินาทีนั้นเองเขาเห็นภาพทหารคนหนึ่งหันหน้าตรงเข้ามาที่กล้อง สายตาที่จ้องออกมาในจอนั้นเหมือนมองตรงทะลุเข้ามาในดวงตาของเขาเอง ดวงตาของทหารในจอแข็งกร้าวเต็มไปด้วยฝุ่นควันและแววตาที่ไม่เหลือความเมตตา กิติรู้สึกเหมือนสายตานั้นเจาะทะลุเข้ามาในใจราวกับมีใครกำลังเฝ้ามองเขาอยู่ตรงนั้น หัวใจเขาเต้นถี่รัวกลายเป็นเสียงก้องในโสตประสาทแทนเสียงรายงานข่าว ทุกอย่างรอบตัวพร่าเลือนเหลือเพียงภาพชายถือปืนที่ยกขึ้นช้าๆในจอ กิติขยับตัวถอยหลังโดยไม่รู้ตัวเก้าอี้ลากครู่กับพื้นเสียงเสียดแทง เขาหายใจแรงเหมือนคนจมน้ำพยายามจะกลืนน้ำลายแต่ลำคอแห้งผากจนแสบ ภาพไฟลุกโหมในจอ สะท้อนเข้าตาร้อนวูบเหมือนลามมาติดที่ผิวหนัง เสียงกรีดร้องจากเด็กหญิงยังคงดังต่อเนื่องผสมกับเสียงปืนที่ดังถี่ กิติรู้สึกว่าขอบโต๊ะที่จับอยู่กำลังละลายกลายเป็นเหล็กร้อนที่กัดกินฝ่ามือ เขาปล่อยมือออกทันทีพร้อมกับสะดุ้งเมื่อเห็นเงาดำพุ่งผ่านหน้าจอไป ภาพนั้นคือร่างหนึ่งที่ล้มลงกับพื้นเลือดแดงสาดกระจายเต็มเลนส์กล้อง เสียงเลือดที่กระแทกเลนส์ดังชัดเจนเกินกว่าจะเป็นเพียงภาพในจอ กิติหายใจสะดุดร่างกายแข็งค้างเหมือนถูกตรึงไว้กับเก้าอี้ กลิ่นคาวเหล็กกลับแทรกเข้ามาในจมูกทั้งที่รู้ดีว่ามันมาจากเพียงภาพเคลื่อนไหว ดวงตาของเขาพร่ามัวแต่ยังฝืนมองหน้าจออย่างไม่อาจละสายตา ร่างทหารที่ล้มลงถูกลากหายไปท่ามกลางฝุ่นและควัน เสียงเครื่องยนต์เฮลิคอปเตอร์ดังต่ำก้องเหมือนสั่นสะเทือนมาจากเพดานร้าน แสงไฟจากหน้าจอกระพริบเป็นสีแดงสลับส้มส่องสะท้อนใบหน้าของทุกคนที่นั่งเงียบงัน หัวใจของกิติเต้นผิดจังหวะจนเหมือนจะหยุดลงในบางวินาที ลมหายใจของเขาขาดห้วงดวงตาเบิกกว้างจนแสบ และแล้วภาพที่กล้องจับได้ก็คือใบหน้าของเด็กหญิงที่เปื้อนเลือดเธอกำลังมองตรงมาที่กล้อง ดวงตานั้นกว้างใหญ่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว สายตาที่มองทะลุออกมาจากหน้าจอกลับแทงทะลุเข้ามาในดวงตาของกิติเอง กิติสะดุ้งเฮือกจนเกือบล้มจากเก้าอี้ ดวงตาของเด็กหญิงยังคงจ้องตรงมาไม่กระพริบ ในดวงตานั้นมีทั้งน้ำตาและประกายแสงที่เหมือนร้องขอความช่วยเหลือ หัวใจของเขาบีบรัดแน่นจนเจ็บเหมือนถูกกำปั้นกระแทกซ้ำ เสียงในร้านหายไปเหลือเพียงเสียงหัวใจของเขาที่ดังสั่นสะท้อนอยู่ในอก ริมฝีปากของเด็กหญิงขยับช้าๆราวกับกำลังเอ่ยบางคำออกมา แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดจากลำโพง กิติขยับตัวไปข้างหน้าใบหน้าเข้าใกล้หน้าจอโดยไม่รู้ตัว ดวงตาเขาเบิกกว้างขึ้นเรื่อยๆเมื่อรู้สึกเหมือนคำพูดที่ไร้เสียงนั้นดังอยู่ในหัว ความเย็นวูบแล่นผ่านสันหลังเหมือนน้ำแข็งไหลทะลุลงมาตามกระดูกสันหลัง มือของเขาสั่นไม่หยุดจนโต๊ะทั้งตัวสั่นสะเทือนตาม และในขณะที่สายตาของเขายังไม่ละไปจากเด็กหญิงนั้นจู่ๆภาพก็ตัดเป็นความมืดมิดบนจอทันที กิติผงะถอยหลังเหมือนถูกดึงออกจากห้วงลึก ความมืดบนหน้าจอสะท้อนเป็นเงาดำทาบบนใบหน้าเขา เสียงเครื่องปรับอากาศดังครืดคราดเหมือนเสียงลมหายใจของใครบางคนในอกเขาความเงียบกลับหนักหน่วงยิ่งกว่าเสียงระเบิด เหงื่อไหลซึมลงข้างแก้มหยดลงบนโต๊ะจนเกิดรอยวงน้ำเล็กๆผู้คนรอบร้านยังคงเงียบงันไม่มีใครขยับไม่มีใครพูด เหมือนทั้งร้านถูกตรึงอยู่ในภาพที่เพิ่งเห็นแม้จอจะดับไปแล้ว กิติมองเงาสะท้อนของตัวเองบนหน้าจอดำมืด เงานั้นซีดเผือดดวงตาเบิกกว้างไม่ต่างจากเด็กหญิงในภาพก่อนหน้านี้ เขายกมือแตะอกหัวใจยังคงเต้นแรงจนเจ็บ เสียงเครื่องยนต์เฮลิคอปเตอร์ที่ไม่มีจริงกลับยังดังต่อในหู ดังใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นจนเหมือนกำลังจะโผล่เหนือหลังคาร้านในวินาทีนั้นเอง เพดานร้านสั่นสะเทือนเบาๆฝุ่นผงร่วงหล่นจากขอบไฟนีออน กิตติเงยหน้าขึ้นดวงตาสั่นไหวด้วยความไม่แน่ใจว่ามันคือความจริงหรือเพียงภาพหลอน เสียงเครื่องยนต์เฮลิคอปเตอร์ดังต่ำหนักแน่นแทรกเข้ามาในทุกช่องว่างของอากาศ แก้วน้ำบนโต๊ะสั่นคลอนน้ำในแก้วกระเพื่อมเป็นวง ผู้คนบางคนเงยหน้ามองเพดานบางคนยกมือปิดหูเหมือนพยายามตัดเสียงนั้นออกไป แต่สำหรับกิติเสียงกลับชัดเจนยิ่งกว่าเดิม หัวใจเขาเต้นแรงพร้อมกับแรงสั่นสะเทือนที่แผ่วผ่านพื้นไม้ ลมหายใจติดขัดทุกครั้งที่เสียงใบพัดหมุนแรงขึ้น กลิ่นควันไม่ที่ไม่ควรมีในร้านกาแฟกลับแทรกเข้ามาในจมูกอีกครั้ง เขาหันไปมองประตูทางออกร่างกายอยากวิ่งหนีแต่ขากลับแข็งทื่อไม่ตอบสนอง และในชั่วขณะที่เสียงเฮลิคอปเตอร์ดังถึงจุดสูงสุดแสงไฟนีออนเหนือหัวก็ดับวูบลงพร้อมกันทั้งร้าน ความมืดพุ่งเข้าปกคลุมทั่วทั้งร้านในเสี้ยววินาที เสียงลมหายใจของผู้คนดังชัดเจนท่ามกลางความเงียบ กิตินั่งแข็งรู้สึกถึงแรงสั่นที่ยังคงสะท้อนผ่านพื้นไม้ ในหัวเขามีเพียงเสียงใบพัดที่หมุนก้องวนไม่หยุด แสงสว่างเพียงอย่างเดียวคือหน้าจอโทรทัศน์ที่ดับไปแล้วแต่กลับค่อยๆสว่างวาบขึ้นมาใหม่ ภาพไม่ชัดเจนในตอนแรกเต็มไปด้วยคลื่นรบกวน กิติจ้องตาไม่กระพริบเมื่อเงาร่างหนึ่งเริ่มปรากฏบนจอ มันคือทหารที่ถือปืนเล็งตรงมาที่กล้องอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ใบหน้าที่โผล่มาในแสงวาบกลับไม่ใช่ใบหน้าของทหารอเมริกัน กิติกลืนน้ำลายฝืดคอเมื่อเห็นว่าหน้าบนจอคือใบหน้าของตัวเขาเอง ดวงตาของกิติบนจอแข็งค้างจ้องตรงกลับมาราวกับเป็นเงาสะท้อนที่มีชีวิต ริมฝีปากของภาพนั้นเริ่มขยับช้าๆเหมือนเอ่ยถ้อยคำที่เขาไม่อาจได้ยิน กิติยกมือกุมศีรษะเสียงหัวใจเต้นดังจนบดบังทุกสิ่ง ลมหายใจแรงและสั้นเหงื่อชื้นไหลลงมาตามลำคอ ภาพบนจอค่อยๆเคลื่อนใกล้เข้ามาเหมือนใบหน้าของเขากำลังโผล่ออกมาจากหน้าจอ ในดวงตาคู่นั้น เขาเห็นเปลวไฟสะท้อนลุกโชนและได้ยินเสียงกรีดร้องเล็ดลอดออกมาจากรอยแยกระหว่างภาพกับความมืด ผู้คนรอบร้านต่างเบิกตากว้างมองไปที่หน้าจอเช่นเดียวกัน บางคนถอยหลังจนเก้าอี้ล้มกระแทกพื้นเสียงดัง แต่ไม่มีใครกล้าส่งเสียงใดๆ กิตินั่งนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้ขณะที่ภาพของตัวเองยกปืนขึ้นช้าๆและเล็งตรงออกมาที่เขา กิติหอบหายใจถี่ร่างกายสั่นสะท้านจนเข่าแทบทรุด สายตายังคงตรึงอยู่กับปากกระบอกปืนที่กำลังยกขึ้นตรงหน้า เสียงเครื่องยนต์เฮลิคอปเตอร์ยังคงดังก้องแต่คราวนี้ผสมเข้ากับเสียงหัวใจของเขาที่กระแทกแรงไม่หยุด ผู้คนรอบร้านขยับถอยหนีเก้าอี้และโต๊ะถูกลากครู่กับพื้นเสียงดังระงม แต่ไม่มีใครกล้าเอื้อนเอ่ยคำพูดแม้แต่คำเดียว กิติพยายามจะละสายตาแต่กลับถูกแรงดึงบางอย่างตรึงให้มองต่อ ใบหน้าของตัวเขาในจอเริ่มแปรเปลี่ยนดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยเงามืด ริมฝีปากนั้นขยับอีกครั้งคราวนี้เสียงต่ำแผ่วลอดออกมาได้ยินชัด มันคือเสียงของเขาเองที่กระซิบชื่อเขาช้าๆทีละพยางค์ กิติรู้สึกขนลุกไปทั้งร่างความเย็นแผ่ซ่านจากท้ายทอยไหลลงมาตามสันหลัง นิ้วบนจอค่อยๆขยับไปแตะไกปืน และในวินาทีนั้นเองแสงสีขาวก็สาดออกมาจากหน้าจอราวกับกระสุนพุ่งตรงมา ร่างของกิติสถานเฮือกแสงขาวทะลักเข้าตาแสบจนต้องยกมือขึ้นปิดหน้า เสียงระเบิดก้องสะท้อนในกะโหลกเหมือนฟ้าผ่าลงตรงหัวใจ เก้าอี้ที่เขานั่งอยู่หงายล้มร่างกระแทกพื้นไม้จนเจ็บแปลบไปทั้งหลัง ผู้คนรอบร้านกรีดร้องบางคนวิ่งกรูไปทางประตูบางคนก็หมอบลงกับพื้น กลิ่นควันไม่ตลับอวนราวกับไฟลุกอยู่ในห้องทั้งที่ไม่มีเปลวไฟให้เห็น กิติหอบหายใจแรงขณะที่ลืมตาขึ้นอย่างยากลำบาก หน้าจอโทรทัศน์ยังคงสว่างวาบแต่ภาพกลับพร่าเลือนเหมือนถูกกลืนด้วยควันดำ เสียงกระซิบดังลอดออกมาอีกครั้งคราวนี้ใกล้เสียจนเหมือนดังในหูของเขาเอง เจ้าหนีไม่พ้น กิติหัวใจแทบหยุดเต้นดวงตาสั่นไหวไปมาเหมือนหาทางออก ร่างบนจอที่เป็นเงาของเขาเองยังคงเล็งปืนอยู่ แต่คราวนี้ดวงตาในภาพกระพริบช้าๆพร้อมกับยกยิ้มบางที่มุมปาก กิติแข็งค้างไปทั้งร่างยิ้มนั้นเย็นเยียบเหมือนรอยยิ้มของเงาที่หลุดออกมาจากความมืด เหงื่อเย็นไหลลงสันหลังกลิ่นควันยังคลุ้งหนาแน่นจนหายใจติดขัด เขาพยายามขยับแต่แขนขากลับหนักราวกับถูกโซ่ตรวนมัดแน่น ภาพในจอสั่นไหวใบหน้าของเขาที่อยู่ในนั้นค่อยๆเคลื่อนใกล้เข้ามาอีก ดวงตาสีแดงก่ำเหมือนลุกไหม้ในเปลวเพลิงแสงสะท้อนนั้นเจาะเข้าลึกจนถึงในกะโหลก เสียงกระซิบยังดังต่อเนื่องเจ้าคือข้าข้าคือเจ้า หัวใจของกิติเต้นกระแทกแรงจนเจ็บร้าวเหมือนจะแตกออกจากอก คนรอบข้างบางคนวิ่งออกจากร้านไปแล้วประตูเปิดปิดดังสนั่นแต่กิติเหมือนถูกทิ้งไว้เพียงลำพัง ภาพบนจอเริ่มยกปืนขึ้นสูงกว่าเดิมปากกระบอกชี้ตรงลงมาเหมือนเล็งที่กลางอกของเขา เสียงไกปืนขยับดังแกรกก้องสะท้อนทั่วทั้งร้านเงียบงัน และในวินาทีนั้นกิติรู้สึกถึงแรงกดมหาศาลราวกับปลายกระบอกปืนจริงจ่ออยู่บนนอกของเขาเอง กิติกลั้นหายใจร่างกายสั่นสะท้านรุนแรงเหมือนเส้นประสาททุกเส้นถูกดึงตึง หัวใจเต้นแรงจนเสียงดังกลบทุกสิ่งรอบข้าง เหงื่อไหลอาบใบหน้าแต่ความหนาวเย็นกลับกัดกินเข้าไปถึงกระดูก บนจอภาพของเขากดนิ้วลงบนไกปืนช้าๆเวลารอบตัวเหมือนหยุดนิ่งทุกการเคลื่อนไหวช้าลงอย่างน่าหวาดหวั่น ผู้คนที่เหลืออยู่ในร้านเฝ้ามองด้วยสายตาตื่นตระหนกแต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ กิติพยายามตะโกนแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ สายตาของเขาเบิกกว้างเมื่อเสียงไกปืนดังขึ้นอีกครั้ง คลิก แสงว่าพุ่งออกจากหน้าจอพร้อมแรงกระแทกที่พุ่งชนกลางอกเขาอย่างจัง ร่างกิติสถานเฮือกจนหัวกระแทกพื้นเสียงดังสะท้อนก้อง โลกทั้งใบสั่นคลอนเหมือนแตกออกเป็นเศษกระจกแหลมคมที่กำลังล้มทับเข้ามา กิติอ้าปากหอบหายใจรู้สึกเหมือนอากาศถูกดูดออกไปจากปอด ดวงตาพร่ามัวเห็นเพียงเงาแสงที่แตกกระจายรอบตัว เสียงกรีดร้องของใครบางคนดังลอดมาแต่กลับฟังเหมือนถูกบิดเบือนจนไม่เป็นภาษา เขาพยายามยกมือขึ้นแต่แขนกลับหนักอึ้งราวกับถูกถ่วงด้วยก้อนเหล็ก ความเจ็บแปลบแล่นจากกลางอกไปทั่วทั้งร่าง หน้าจอโทรทัศน์ยังคงสว่างวาบและภาพบนจอคือเขาเองที่ยืนอยู่ท่ามกลางเปลวเพลิง รอยยิ้มบิดเบี้ยวบนภาพนั้นยังคงปรากฏชัด เปลวไฟลุกลามอยู่เบื้องหลังร่างเงาสะท้อนของเขาก้าวเข้ามาใกล้กล้องมากขึ้น แสงไฟจากจอกระพริบเข้าในดวงตาของกิติจนแสบ เสียงกระซิบที่เคยเบากลับกลายเป็นเสียงตะโกนก้องกังวาน ไม่มีที่ให้หนีอีกแล้ว กิติหายใจสะดุดดวงตาเบิกโพลงรู้สึกเหมือนกำแพงของร้านทั้งสี่ด้านกำลังขยับเข้ามาใกล้ช้าๆบีบอัดทุกลมหายใจ ผนังที่ค่อยๆบีบเข้ามาหยุดนิ่งก่อนทุกอย่างดับวูบลงสู่ความมืดเงียบงัน กิติหอบหายใจแรงตื่นขึ้นบนพื้นไม้เย็นชื้นของร้านกาแฟ เสียงโทรทัศน์กลับเป็นเพียงคลื่นรบกวนสั้นๆก่อนจะดับลงเหลือเพียงจอดำ รอบตัวผู้คนที่ยังอยู่มองเขาด้วยสายตาตื่นตระหนกแต่ไม่มีใครเอ่ยคำพูด กิติเหลือบมองไปที่จออีกครั้งไม่มีภาพไม่มีไฟมีเพียงเงาสะท้อนของตัวเองที่อ่อนล้าและซีดขาว หัวใจเขายังเต้นแรงแต่ไม่ใช่เพราะความหวาดกลัวหากเพราะการตระหนักถึงสิ่งที่ได้เห็น เขาค่อยๆพยุงตัวลุกขึ้นรับรู้ถึงความเปราะบางของชีวิตและความจริงที่ว่าโลกภายนอกยังคงลุกเป็นไฟแม้เขาจะนั่งอยู่ไกลออกมา เสียงแก้วกาแฟจากโต๊ะใกล้ๆถูกยกขึ้นกระทบเบาๆกลับมาทำให้บรรยากาศเป็นเพียงร้านกาแฟธรรมดา กิติสูดลมหายใจลึกพยายามปลดปล่อยภาพหลอนที่ยังตามหลอกหลอนในหัวใจ และเมื่อก้าวออกจากร้านเขาเงยหน้ามองท้องฟ้าเหนือกรุงเทพที่ยังเต็มไปด้วยเมฆสีเทาหนักอึ้ง ในใจของเขามีเพียงคำถามเดียวที่ยังคงดังก้องสงครามที่แท้จริงอยู่ห่างไกลเพียงใดหรือแท้จริงแล้วมันได้เข้ามาอยู่ในตัวเขาเองแล้ว